สีกากี แซะ ชะนี ไถนา เยอะแยะ ตะเกียบ กะทะ ชาวเขา กำแพง มะเฟือง กับข้าว ถั่วเขียว เลี้ยงดู นิ้วมือ ร่างกาย ซุกซน นกเอี้ยง ขับขันน้ำ เจ็บป่วย แกงเผ็ด
สีกากี แซะ ชะนี ไถนา เยอะแยะ ตะเกียบ กระทะ ชาวเขา กำแพง มะเฟือง กับข้าว ถั่วเขียว เลี้ยงดู นิ้วมือ ร่างกาย ซุกซน นกเอี้ยง ขันน้ำ เจ็บป่วย แกงเผ็ด
อีสาน กระถาง คูปอง ดอกแหน ทิวแถว บอก ผิดถูก หอย กระชาก ตะโกน สู้ยิบตา หูผึ่ง อ้อยอึ่ง
ฮะ อ่านไหม
อ้อยอึ่ง เอ่ย เขี้ยวแก้ว สำลัก แข็งขัน ถล่ม หกล้ม อดสู
อะไรใช่ไหมครับ
ครับ
กระทง โกงกาง คงคา ดอกพุด ตามรอย
อยากได้แปรงฟันหน่ะมัน
อาเจียน
อยากได้แปรงฟันอ่ะ
ประคอง รำพึง
แล้วไม่มีจ่าย
ละเอียด สายลับ
เอาสีไหนดี
เกี่ยว ค้อน ข้อง
เอาสี
สะกดไหม
จาก
อันนี้ผมรู้
ข้อง ข้อง
ประมาณ
ข้อง โจงแจง
มาที่รักษา
โจง โจ่งแจ้ง โต๊ะจีน จักตอก ต้มเค็ม ชื่นชม นกเงือก บังคม
ทาย กลิ้ง ทน เยาว์วัย ธรรมชาติ ภิกษุ กรุงรัตนโกสินทร์ ขอม คด ตะบอง เทือกเขา นาค งีบ ฉีก เขียวชอุ่ม ซูบผอม เนือง เปื้อน สิ้นชีวิต จักรเย็บผ้า
บ่อ ภูมิใจ กินนอน ขัดสน คุณธรรม จังหวะ ธรณี ธานี ชะงะ ดำดิน ถดถอย ทันสมัย ผ่องแผ้ว สูญหาย พลการ ราชศัตรู
โจก กล่อม บากบั่น เน่อ พฤกษา ภาคภูมิ ถ้อยทีถ้อยอาศัย คงคา ชลเนตร นัยนา เข็ญ ซุบซิบ ตกยาก เขียวขจี งัวเงีย ฉิว ทูนหัว เปิดเผย สิ้นชีพ ขบ